เป็นเรื่องราวน่ายินดีครับ เมื่อวานนี้ครับบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลและบริษัทโมโนเทคโนโลยีได้ทำพิธีอัญเชิญพระพิฆเนศปางเนรมิตทรัพย์เนรมิตสุขสารพัดนึกและพระพรหมประดิษฐานที่อาคารจัสมินแล้วเมื่อวานนี้ครับ เมื่อวานนี้บริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนและบริษัทโมโนเทคโนโลยีจำกัดมหาชนโดยมีคุณพิษโพธารามิกประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทจัสมินอินเตอร์เนชั่นแนลและประธานกรรมการบริษัทโมโนเทคโนโลยีเป็นประธานทำพิธีอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมด้วยดร.โสรัตน์ อัศวประภารองประธานกรรมการรวมถึงผู้บริหารระดับสูงเหล่าศิลปินดาราในสังกัดและพนักงานเข้าร่วมด้วยซึ่งบรรยากาศก่อนเริ่มทำพิธีอัญเชิญพระพิฆเนศและพระพรหมประดิษฐานนั้นก็ได้เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกรดเหนือท้องฟ้าด้วยโดยศาลพระพิฆเนศจะตั้งอยู่บริเวณด้านซ้ายมือของตึกจัสมินส่วนพิธีการอัญเชิญพระพรหมขึ้นศาลนั้นจะอยู่บริเวณหน้าตึกจัสมินหลังจากทำพิธีเสร็จสิ้นผู้ร่วมงานยังรับของไหว้ของพระพรหมและพระพิฆเนศกลับไปคนละชิ้นสองชิ้นเพื่อเป็นสิริมงคลและหลังจากนั้นก็ได้ปล่อยลูกโป่งสีส้มโมโนลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อเป็นสัญลักษณ์ถึงความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าไปสู่จุดสูงสุดของบริษัทโมโนเทคโนโลยีจำกัดมหาชนด้วย
โอ้เมื่อกี้เห็นใครสักคนหนึ่ง
มีคนแอบถ่ายด้วยค่ะ
มีรู้สึกว่าจะมีสนเท่าทรงผมที่แปลกประหลาด
ตอนที่ พี่นนท์
มากกว่าตอนนี้
ทำเซลฟี่เหรอ
ที่พี่นนท์ยื่นผลไม้ให้
อะไร อ๋อ
ครับคุณนนท์นั่นเองนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ
อย่างนี้นะครับ
ค่ะ
โมโนของเราด้วยนะครับ
แต่เมื่อวานนี้นะครับขอเล่าอีกนิดนึงแล้วกันเกี่ยวเรื่องราวของปาฏิหาริย์ต่างๆนะครับ
ครับ ครับครับครับ
ค่ะ
ก็ฝนเนี่ยนะครับถ้าเรามีความรู้สึกว่าฝนเนี่ยมันอึมครึมเมื่อวาน
ช่วงเนี้ยทุกฝนตกแทบจะทุกวัน
ครับ
แต่พอขับรถออกไปครับ ตั้งแต่เส้นแบบประมาณเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเป็นต้นไปฝนตก แต่บริเวณบางพื้นที่ของตึกจัสมินไม่ตกตรงนี้แหละครับ
แล้วสิ่งสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของพระอาทิตย์ทรงกรด
ครับทำไม
ใช่ค่ะสวยงาม
อันนี้ก็
คุณพ่อ
มาก
เป็นสิ่งพิเศษมากๆเลยผมเองก็เคยเห็นนะฮะแล้วก็ส่วนมากจะเกิดขึ้นในที่มีพิธีกรรมที่เป็นเรื่องของมงคลอันนี้ไม่ว่ากันนะครับละ
ค่ะ
Mono 29, Motion Nonstop Channel.